ผีมีจริงที่ไหนกันเล่าไอ้โง่ อะไรวะ อุ้ย ใส่เข้าไป อันสุดท้าย อุ้ย อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรล่ะอันนี้ เปิดทำไม เปิดทำไม ไฟ ไฟดับ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกมที่ชื่อว่า Laundry Night นะครับผม เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ จากนักพัฒนาเกมอิสระที่จะพาเราไปรับรู้เรื่องราวของร้านซักอบรีดยามค่ำคืนแห่งนี้นะฮะ เนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม ฉันชอบที่จะซักผ้าในเวลานี้ มันเงียบสงบเมื่อไม่มีใครอยู่รอบๆมันสงบ และสงัด มา เรามันคนกลางคืน ก่อนอื่น ฉันต้องหยิบตะกร้าผ้าสกปรกมาใส่ในเครื่องซักผ้า มา หยิบตะกร้า อันนี้หรือเปล่า หยิบมา แล้วไงต่อ เปิด ยัดเข้าไป จากนั้นก็ใส่ผงซักฟอก มา บรรยากาศ ช่างเพลิดเพลิน เจริญใจ ในยามค่ำคืนแบบนี้ เหมาะกับเรา เสียจริง ปิด ปิดฝาไป ปิดฝาไป เอาล่ะ ครบแล้วไหนผงซักฟอก อันนี้หรือเปล่า อ่ะ หยิบ ใส่ตรงไหนเอ่ย เปิด มา ใส่ผงซักฟอกเข้าไป สุดท้ายหยอดเหรียญ ยี่สิบห้า เซน รอแป๊บ ใส่น้ำยาก่อน หยิบมา เปิดฝา ใส่แบบนี้เลย หยิบปั๊บ ไม่ต้องผ่านช่อง มา ต่อไปเหรียญ มา หยอดเหรียญ แลกเหรียญมา หยอด เอามา เครื่องที่สอง และเครื่องที่สาม นี่แหละ เฮ้ย ทำอะไรดี ตู้ขนมหรือเปล่านี่ ดูสิ ขนมขนม นั่งกิน มา นี่เป็นเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที เครื่องเยอะจริงๆ ไม่อิ่ม หยอดอีก ได้ขนมมา กินซะเลย เอ่อ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ฮะ มีคนหาย มีเจอหมา แล้วก็ประกาศอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับนี่ นี่อะไรประกาศอะไร อุ๊ย ห้าทับยี่สิบเอ็ด มีใครรู้จักผู้หญิงแปลกๆ ที่ยืนจ้องฉันผ่านช่องหน้าต่างบ้างไหม เธอเป็นคนไร้บ้านหรือว่าอะไร ใครอ่ะ ฉันก็เจอเธอเหมือนกันในวันที่ สิบหก มิถุนายน ฉันพยายามคุยกับเธอ แต่เธอก็หายไปต่อหน้าฉัน ให้ตายเหอะ ใครคือผู้หญิงประหลาดคนนั้น ฉันคิดว่าเธอเป็นผี อย่ามาดราม่านะ ผีมีจริงที่ไหนกันเล่าไอ้โง่ อะไรวะ อุ้ย เสียงอะไรวะ ออดเหรอ เฮ้ย กูไม่น่าอ่านเลยประกาศ ใครกดออดแล้วเมื่อกี้ ท้องฟ้ามืดสลัว อุ๊ย รถหักเลี้ยวแบบกระทันหัน เออ ใครล่ะ ไม่เห็นมีเลย ล็อก ตรงนู้น มีรถวิ่งผ่าน อันนี้อะไรเนี่ย ถังขยะ ล็อก บรรยากาศมันก็ยังดูปกติอยู่นะ ไม่มีใครอ่ะ นี่เป็นห้องเก็บของ โอเค เฮ้ย ดูสิ มีประกาศอะไรอีก ใครมากดออด ดูสิ ไหน ต่ออีกหน่อยสิ ยังไม่จบเลย อย่าอยู่คนเดียวหลังเที่ยงคืน เธอจะมาหาคุณ หลังเที่ยงคืนเหรอ กี่โมงแล้ววะ เฮ้ย เที่ยงคืนยี่สิบห้า ผ้าซักเสร็จยัง เก็บหน่อย เก็บผ้าเลย เออ ยังไงดี วางก่อนได้ไหม เก็บผ้าก่อน ฉันสามารถวางผ้าไว้ในรถเมื่อมันเรียบร้อย เอ้า ยังไม่เสร็จเหรอ โอ้โห หรือว่าเราต้องอบก่อน เราต้องอบก่อนแน่เลย กู ใช่ไหมล่ะ นี่ไง ยังไม่เสร็จดี เปิด ใส่ เปิด ใส่ ปิด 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 แลกเหรียญอีก ปิดประตูก่อน ใส่เข้าไป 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 โอ้ย มันจะตีหนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้เราก็ระแวงหลัง กูดูเลย หลังเที่ยงคืน ไม่ต้องมีประกาศอะไรแบบนี้ ผมนี่ระแวงหลังเลย จะตีหนึ่งแล้ว อืม ยังไงดี อยู่ไม่สุขแล้วเรา นั่งไม่ติด นั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วเนี่ย เร็วๆ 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 พี่ เร็วๆ พี่ นานจังเลยอ่ะ ห้าสิบแปดแล้ว เห็นหรือยังอ่ะ แหมเว้ยนานจัง อบผ้านานจังเลย ห้าสิบเก้า อืม ไงดีนะไงดีนะ ไงดีนะ แม่งเอ้ยกูโอ้จะ โอ้ยตกใจ มันคือผ้าเสร็จแล้ว เปิดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใส่ ผ้าใส่รถก่อน เร็วเลยเร็วเลย ใส่เข้าไปอันสุดท้ายอุ้ย อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรล่ะอันนี้เปิดทำไม เปิดทำไม อุ้ย ล็อก ใครล็อก ใครล็อก ใครล็อกเดี๋ยว ใครล็อกวะ ยังไงอะ คืออะไรอันนี้คืออะไร ปิดสิ อุ้ย เปิดอีก ปิดแล้วก็เปิด ปิด มึง มึง แป้งเอ้ยไข่ มึงใครมันเล่นอะไร ใครมันเล่นอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้โหคืออะไรผีผีเหรอ ผี โอ้โห ไฟไฟดับไฟดับ ไฟดับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่ไม่นะ ไม่ไม่เอาไม่จะ ไม่เอาอย่าเข้าอย่าเข้ามา อุ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น กูออกเลย ออกแล้ว โทรศัพท์เสียทำไมหมอก อะไรวะเนี่ยหมอก กูขึ้นรถเฮ้ยอะไรวะโทรศัพท์อะไรอยู่ด้านหลังอ่านไม่ทันเลยตอนนี้โลกไปหมดแล้วกูหมอกมันหนาแน่นขับรถกลับบ้านไม่ได้อีกโทรศัพท์กูอยู่ไหนละมีโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์มีไหมมันอยู่ในนี้เปล่า มีวะเนี่ยในเนี้ย มีวะ ดูดิ หมอกลงเต็มเลย เปิดได้ เปิดได้ทำไมมึง อุ้ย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  อุ้ย ช่วยอะไรอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปวดตกไกลปวดตกไกลขอโทรศัพท์โทรศัพท์ก่อนโอ้ย กุญแจอะไรเฮ้ยกุญแจอะไร โทรศัพท์แม่งตาย โทรศัพท์แม่งตาย กุญแจอะไรวะเนี่ย กุญแจแกะเหรอ ตู้หรือไง นี่อะไรเนี่ย ถึงพนักงานทุกคนโปรดทราบว่าผู้จัดการเท่านั้นที่จะเปิดถังขยะได้ จนกว่าจะแจ้งเพิ่มเติม เฮ้ย อะไร กุญแจอะไรถังขยะเหรอ ถามจริง ถังขยะ ด้านข้างนะ กูเอ้ยไม่อยากเปิดเลย กูไม่อยากเปิดเลย แม่งเอ้ย บรรยากาศคือคือ กูเปิดดิ <gasps> มีอะไร โอ้ย โครงกระดูก เอาละฮะ Laundry Night ก็จบไปแล้วนะครับ ในท้ายที่สุดเราก็เจอโครงกระดูก ก็น่าจะเป็นของผีหญิงสาวที่มาร้องเรียกให้ช่วยอยู่หน้าร้านซักอบรีดแห่งนี้นะครับผม เอาละฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย